เราครับสวัสดีครับ มีรายการมาครับผมจอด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  รายการตอบผิดคุณแตกครับ คุณชอบสีอะไร
ครับ สีดำครับ
แป๊บนึงครับ รอ5 วิคุณตอบผิดครับ คุณตอบผิดครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ ฉลาม
ส้มดำไม่ได้ปาด
ต่ำเป็นโลอะไรเป็นโลอะไรผมไหม เป็นโลอะไร ฮ่าคนไม่ดี
แดงเป็นนะครับคนที่ชื่อว่าสีแดงเป็น
ฟัง
คุณเมื่อกี้คุณได้บอก
ไม่ฟังผมก่อนฟังผมก่อนฟังผมไอ้สีส้มปาดสีชมพู ศพชมพูอยู่ในห้องไอ้อาหารอะ ห้องครัวใช่ผมเลยปาดเขาไง
คุณเป็นไร
ก็บอกไปแล้วผมเป็น sheriff ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไร
แต่ sheriff ปาดได้กี่คน
มันปาดไม่ปาดคนดีถ้าปาดคนดีผมจะตายแต่ถ้าปาดคนไม่ดีผมปาดได้เรื่อย
ไม่
แล้วคุณปาดเป็นสองแล้วหรอ
โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากที่คุณจะปาด
แน่จริงคุณ
ๆผมโชคดี
จะแม่นไปไหนอะ
ผมเป็นคนโชคดีเสมอโปรดจำไว้
โอเคถือมีดหรือเปล่า
คุณก็ไม่โชคดีแล้ว
โอกาส
อ้าว พี่เจียน14 กุมภาพันธ์แพ้เชื้อแห่งชาติไม่ใช่ละ เฮ้ยสวัสดีครับ ไอ้ ไอ้ ไอโย ไอโย
เดี๋ยวผมจะบอกโลคุณนะครับ
Hey yo what's up man?
What's up?
Hey bro face.
มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ฮัจจิว
นกพิราบชนะแล้วเชื่อผม
ฮัจจิว
ลาก่อน
ฮัจจิว
นกพิราบชนะนะครับลาก่อนทุกคน
ไปตรงไหนเปล่า
ไม่นะ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
ไม่นะ
เราไปด้วยกันเถอะ
คุณสีแดงเป็นผมไว้ใจคุณได้ไหมครับ
จะ ไม่ได้ครับ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นครับ
โอเคครับ
อย่าเด็ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมี something อะไรกันเกิดขึ้นเหรอ
โอ้โหวะ
เฮ้ย
คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่เมื่อกี้คนนั้นมาไหนตัวคนตู่มาไหนอะ
คุณตู
คนโต
ก่อน
ท่าน <laughs> เดี๋ยวใจเย็น
อะไรวะ
ท่านๆเฮ้ยเราต้องเรียกว่าท่านนี่
มาที่ได้ ไอ้ตู ท่าน
คุณอย่าตามผมสิผม
ไม่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ผมอยากจะให้คุณ
คุณจะตามผมทำไม
คนมานี่เลยพวกผมจะแจกลายเซ็นมานี่เลย ไอ้ตู
เด็กมา
ผมจะบอกเลย
อุ๊ย
ไม่ผมสามารถหาฆาตกรได้
เหลือกี่คนนะ
เออได้ผมไม่เป็นไรดีกว่าแล้วคุณจะตามผมทำไมอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ตู้
เฮ้ย
เจอศพอยู่ตรง
โอ้โหเหลือกี่คนมาเมื่อกี้
เพราะผมวิ่งหนีคุณเทคมาอยู่รอบแมปแล้วอ่ะ ตอนนั้นเห็นสีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
พวกเราสามคนอยู่ด้วยกันนะ
ผมกำลังโดนไล่ล่า
ต้องไว้ใจผมตาเนี้ยผมเป็นคนดี
ดัมมี่อ่ะเจอดัมมี่ขึ้นมาเมื่อกี้
ใช่ใช่เจอดัมมี่ขึ้นมา
อะไร
ไม่เด็กใหม่อยู่ด้วยกัน
เดินไล่ล่าผมอยู่อะ
เออเด็กใหม่อยู่กับพวกผมอ่ะวิ่งไล่ตู่อยู่อะ
เออ
เด็กใหม่
วิ่งไล่ลุงอ่ะ ตอนนี้วิ่งไล่ลุงกันอยู่ สงสัย ส้มตำเงียบ
แสดงว่ามันต้องมีแบบแปลงร่างหรือเปล่า
น่าจะมีแหละ ใช่ มีใครจะมาเข้าร่วมโครงการวิ่งไล่ลุงเปล่า
ไม่
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีครับ
ตู้มาเจอผมที่ห้องครัวนะ
ผม กลัว
ไม่เอา
ผมกลัวโดน
ถ้าคุณไม่มาหาผมอะผมจะวิ่งหาคุณจนเจอเลย
เออเราต้อง
ไม่ไปเอาแล้วใครปักผมสองโหวตไอ้เป็ด
โอ้ให้โหวตผม
ไม่ใช่ผม
ไอ้เป็ด
ผมเป็นตาเดียวไม่ได้แปลว่าผมจะเป็นอีกตาหนึ่งนะ
เออใครว่าโหวตวะ
ไม่เลย
อย่างโลกเลยเฮ้ยสวัสดีครับ หาลุงหาลุงหาลุง หาคนด้วยเฮ้ยม่วง ลุงเอาเอ้ยเจอลุงแล้วเจอลุงแล้วลุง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 ไปไหนลุง
ลุงอะไรนะคุณอยากเอาคุณไม่เอาโอ้โห
บาดลุงบาดลุงบาดลุง
ผมไปเอา
บาดลุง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 
ไม่เอาคุณไม่เอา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 
เด็กใหม่เด็กใหม่อ๋อเดี๋ยวลุงรอด้วยลุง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 เอาลุงไปไหนแล้วลุงลุง
ปลอดภัยเลยตั้งชื่อดีกูไม่น่าตั้งเลยกูไม่น่าตั้งเลย
ไอตูไปไหน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตูเจอตูเจอตูแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย ลุงลุงแปลงร่างลุงแปลงร่างลุงแปลงร่างลุงเป็นแปลงร่าง
วิ่งกันสนุกเลยนะแหม ไปฆ่าคนนั้นใครวะไม่ทัน วิ่งตาม
ลุง ลุงแปลงร่างไอ้ตู่แปลงร่าง
ผมจะบอกว่าผมแบบว่าผมเป็นแต่ผมขอฆ่าเด็กใหม่ได้ไหมผมไม่ไหวแล้วผมขอ
ไม่ได้ ไม่ได้
สำเนียงมัน
report เลยแล้วคุณมารอ report เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เด็กใหม่ก่อน
ไม่ได้
อีกคนอีกมากมายเลยนะไปเลย
คุณจะฆ่าคนดีไม่ได้
นอกจากจะ
เฮ้ยคือเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะกดแปลงร่างนะแต่แบบมือมันลั่นน่ะ
ใช่เหรอ
คนยังไงเนี่ยตู่
ใช่
ไอ้ตู่
ฮะฆ่าเด็กใหม่ได้ไหมล่ะ
ไม่นะ
คนเดียวอ่ะ
ดีนะที่เราไม่ได้บอกโลแกเลย
ท่าน
ผมฆ่าเด็กใหม่ได้ไหม
ไปเลย
ไปเลยลุงไหมออกไปเลยลุง ออกไปเลยออกไป
เราทำอะไรให้แกเครียดแค้น
ออกไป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  ออกไปชู่
อย่างวะเนี่ย
ไม่นะ
เฮ้ย
เด็กใหม่
เฮ้ยเอาเด็กใหม่เอาชิบหายแล้ว
เด็กใหม่คุณมีให้ดีนะ
เอ้ยโอ้โหนี่เดี๋ยวคืออำนาจของเงิน เฮียแล้ว เด็กไหมเราต้องปกป้องเด็กไหม ปกป้องเราต้องปกป้องเด็กใหม่ลุงลุง ลุงลุง
ดูพยากรแปลงร่างมั่งเดี๋ยวผมจัดการให้มา
ไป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 ตาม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 ลุงป่าเด็กใหม่เลยไป เฮ้ย
ว้าวมาดิ
โอ้ย
ติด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 
เฮ้ยอย่ามาใกล้ลุงอย่ามาใกล้ลุงอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ลุงอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
เด็กใหม่อยู่ไหนหาเด็กใหม่ผมเลย เขาอยู่ไหน
ลุงลุงเดินนำลุงเดินยาวมาใกล้
อุ้ยคุณ
ไม่ใช่ผมเนาะ เฮ้ย เฮ้ยต้องหัวตัวเอาตัวไป
ผมอยากเชื่อครับผมบอกแค่นี้แหละ
งานการไม่ทำวันวันสร้างแต่เรื่องไป
อยู่มา7 ปี
เด็กใหม่เนี่ยเกมหน้าได้
ไป
เกมหน้าแล้ว
ชู่
ไม่นะ
อีกแล้วเหรอ สวย
บายบาย
ไปเออ
บ๊ายบาย
โอ้โห
ไม่มีสิทธิ์มาฆ่าฉัน
สวย
ตู้
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับเอากองกัน3คนเลยเหรอ ไปทำงาน เชี่ยหลาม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 อยากกินหูฉลาม
หลับฝันดี
ไอ้เด็กไหมสวัสดี
ใครโหวตฉัน
ไม่ใช่พรมเราพวกเดียวกันรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
ใช่ใช่ใช่คุณฉลามเขารู้โลเราแล้ว
โอเคผมไม่รู้ แล้วไม่ต้องมีใครรู้ผมรู้ผมด้วย
แล้วคุณไม่กลัวโดนยิงเหรอ
ใครโหวตเรา3คนเนี่ย
เป็ด เป็ดกี่ตัว เราพวกกันเราไม่ต้องกลัว
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ไปเลยคุณสีเทาอ่ะไปเลย
ครับ
ผมไว้ใจคุณได้ใช่ไหม
โอ้โหขนาดนี้แล้วทำไมจะไว้ใจไม่ได้ล่ะ เฮ้ย
เป็นแคนาเดียน
อย่าปาดผม
ไม่ใช่ละ
ส้มตำไปไหนส้มตำส้มตำ โอเค
คุณฉลามไปไหนแล้วเนี่ยคุณฉลามคุณฉลามคุณรู้โลผมใช่ไหม
โอเคผมจะจำไว้
คุณยังไม่ลืมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ปะงั้นใหม่เอ๊ะเราต้องแยกกันหรือเปล่าวะ
เอ้ยเดี๋ยวผม
งั้นเราผมว่าเราต้องแยกกันนะ เพราะว่าเราจะไปอุ๊ย ได้อีกหนึ่งเลยอีกหนึ่งน่าจะอีกหนึ่งตัวน่าจะอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่งอยู่ไหน อีกคนอยู่ไหนอีกคนอยู่ไหน อ้าว
โมจิฮะ มีพยานนะอยู่กับส้มตำปูปลาร้าส้มตำปูปลาร้าไก่จะกดโหวตแต่ผมโหวตก่อน โมจิปาด
เอ๊ะจะโดนอยู่
พอดีตั้งใจปาดเอาตังค์ พอดีตั้งใจปาดเอาตังค์
คุณ
เป็ดมันเหลือตัวเดียว
คุณเป็นมือปืนใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ผมไม่อยากเป็นทาสใครเลยนะ
ทำไมเป็นโรอะไร
เป็นบริการเป็นบริการ
อ๋อ เออถ้าสมมติว่ายิงมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
บริการแตก
มัน
อยู่ใกล้
ไม่ถ้ายิงอ่ะ
เอาแล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่แตกแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆนะ
ส้มตำไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
ไม่ได้ใกล้
สิงตัว
อยู่ใกล้ๆเลย
ใกล้แบบสิงเลยอ่ะ
อ๋อ
โมจิปาดเอาตังค์
เด็กใหม่เป็นแคนาเดียนนะ
มันเหลือเป็ดตัวเดียว
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยยิงอ่ะไม่ยิงเราเอ้ยไม่ยิงแล้ว
ผมจะบอกว่าเหลืออยู่หนึ่งตัวนะ
โมจิใครเป็นบอกหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
อ้าว เด็กใหม่คุ้งไปไหนละจามไปหนึ่งจามไปหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งหนึ่งคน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 เด็กใหม่อ้าวว่าไงจะแล้ว
ตกลงนี้หมายเป็นอะไร
ไม่เราพูดอะไรกันใจเย็นๆเราพูดเดียวกันเนี่ยผมจะบอกเรามานี่มานี่มานี่ตรงนี้มานี่เนี่ยมานี่มานี่มานี่ไปไหนมานี่เราจะโชว์โล
ผมตบหมอนอยู่
อย่าเพิ่งตบมานี่มานี่
เป็นอะไร
โอเคนะ
เอาโอเคโอเค
ถ้านอกเหนือนะไม่ใช่นะ
ไปบอกเขาทำไม
ไม่ผมบอกแค่คุณคุณรู้ว่าผมเป็นโรอะไรแค่คนเดียว
ไม่คุณไปบอกเขาทำไมว่าผมเป็นคนเดียว
เอ้าก็ไอแอปตายแล้วไม่ใช่เหรออุ้ยไม่เด็กไหมเด็กไหม
เฮ้ยเป็ดคู่อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอะ
เดี๋ยวพี่ลาบก็แดกตายหมด
พี่ลาบ
สตาร์ทมาเนี่ยสตาร์ทมาเนี่ย
ลาบ
ซีโนแวคกันนะครับซีโนแวคกันนะครับ
ซีโนแวคมันไร้ประโยชน์
ซีโนแวคกันนะครับ
ไอ้ตู้
ซีโนแวคเป็นไงล่ะซีโนแวคแจกไม่ดีเลยข่าวหน้า
ก็ชนะผมก็ไม่ให้เหี่ยวชนะละกัน
ข่าวหน้าฉีดไฟเซอร์ซะ จะได้ไม่โดนโควิดแดก